เหลือแต่ใบแล้ว
นั่น
ไหนลูก นี่ เจ้าตัวปัญหา เยอะมาก อุ้ย พองข้นมือ สุดยอดไปเลย โอ้ย
ได้ตั้งห้าตัวหนึ่งโอ้
กี่ตัว
ไอตัวนี้จะออกแล้วนี่
ไหนอะ ยังก่อน
มันตายยังอ่ะ
ยัง นี่
ไอตัวนั้นจะออกแล้ว
อุ้ย ตรงนี้สองตัว
ไม่อ่ะ
เฮ้ย ทำยังไง ทำยังไงให้หมด ต้นไม้หมดก่อน
เอ๊ะเอ๊ะทำไมเอ๊ะแม่ปล่อยมันกินอ่ะ
โอ้ ต้นไม้หมดไง ต้นไม้เหลือแต่ยอด เหลือแต่กาล ยังอีกไหม มีอีกไหม
เจออูเต่านี่ต้องปวดเจอ
หืม
เจออูตรงนี้
จริงอะ
ตรงนี้ ที่เองครับงดทานมาทางนี้แล้วก็เจออูทางนี้
จริงเหรอ
เดี๋ยวขอใช้
อุ้ย อยู่ข้างในหนึ่งตัว สองตัว เยอะมาก
ข้างในสองตัวเยอะเลยเหรอ
ใช่
ข้างในเยอะมากไหมอะ
เยอะมาก มีอีก
เดี๋ยวต้องบดจะดูนะ
ดูต่อ
ว่าได้กี่ตัว
ได้
สองตัว สองตัวเหรอ หืม ทำไมมันมากินนั้นมันเป็นยังไงอ่ะ
ฮะ
เอ๊ะทำไมมันมากินอ่ะ
มันเป็นหนอนกินใบไม้
เป็นหนอนกินใบไม้
ก็เรียกอะไรก็ไม่รู้
เอ๊ะมันมาจากไหนอ่ะ
แม่ก็ไม่รู้เมื่อนะ แต่น้องตัวใหญ่มาก
อะไรตัวใหญ่อ่ะ
หนอนตัวใหญ่มาก อุ้ย
ว้าย